กดช็อปหน่อย
ไอยานจอนอูมันกดไม่ได้มันเป็นไรวะเนี่ย
มันไม่สบายเปล่า
<laughs>
ใกล้เคียง
กดไม่ได้จริง
เอ้ยไอ้เหี้ยกดผิดดิ
กดไม่ได้จริง
ไอ้หนูไม่คู่คน
มอ
โอ้แปลงร่วงต่อวันเลยเฮีย น้องแป้งน้องแป้ง
กูอยากไม่โหในสุสานวะกูเจอแต่ล้มกาต้นไป
เฮ้ยอย่ายิงผิดที่เปล่า
เฮ้ยผมมาเอาปั้นก่อนอยู่แล้วพี่ชาย
อ๋อ
เฮ้ย
หมอแล้ว
นี่ไง
นี่ไงกูล้มมาหน้ากูเลยพี่ที่สัตว์
โดนพิษอแต่แต่ที่มันเพิ่งเกิดนะดิ
กูก็ตายก็ตายอย่างนี้เลย
โอ้ลาฟาเอลอ่ะไม่แบ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมัน
นี่ไงล้มเป็นกองล้มเป็นกอง
ขอ
ครับ
เฮ้ยใครตีมันอ่ะ
พ่อเล่นเกมอยู่ครับ หลุดหลุดหลุดตอนน้องหลุด
สะท้อนตายหมดวงเลยที่หมายเมื่อกี้เนี่ย
พ่อเล่นเกมอยู่ลูก
มันส่งมันส่ง
ผมเองยันโลก
อะไรวะ
ไอ้404มันเป็นผลงานอ่ะ
ซิมบับเว
ว้าว้า
ยากิ
ไปเรียกแม่ขึ้นไปก่อนสิดูลูกก่อนดิ
เฮ้ยหนูมาสู้
เฮ้ย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
แป้งกู
ดิก้าดิก้า
โอ้โหหมดเลย
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
โอ้โหเรื่องตีออก
เออ
หมดซ้อนอีกแล้วไอ้ใครอยู่วะ
เอ้ยผมยิงเองอะถ้ายิงตะนอนเมื่อกี้นะ
เออไม่รู้
505
เห็นแล้วว่ามันจะนอนหรือไม่นอนอ่ะแต่ว่ามันมีคนยิงมา
แป้งขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยแป้ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิรุษพิรุษโอ้โหเข้า
ไม่รอดไม่รอดแล้ว
อย่าเรียก404ครับเขาชื่อน้ำหมาย ต้องเรียกว่าน้ำหมาย
ขอยิงหน่อยน้ำหมายอ๋อแต่
ซ้อนทุกรอบเลยว่ะ
เราอัพมาไล่เราเหรอเราอัพ
โอ้
ไม่พิษกูไม่ตายนะ
เนี่ย
เฮ้ย
คนสะท้อนรัวๆเลยว่ะ
กูตายได้ไงอ่ะ
เขาลืมพิษเหรอวะนินจา
กูร้อนเลย
ขออนุญาตไปทำหน้าที่ที่เรารักนะครับทุกคน
เฮ้ยพี่ตูนไอ้เหี้ยคนอัดคลิปแม่งเงียบปากเยอะว่ะพี่ตูนช่วยด้วย
นะ
ตามหาคนหาย
ข้าวสวย
ไม่โดนเลยวะ
ทำไมมัน
ยิงไม่โดนมันสวนผม40,000อ่ะดิ
เออยิงไม่โดนเลยเนี่ย
เอ้ยลาซาด้าลาซาด้าเอาหมดเลยว่ะเครียดว่ะเครียดลงปีแย่ง
ขอบ้างนะ ขอ
ตอนนี้
ขอมาเยี่ยม
ไป
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ขอมา
ตัวไหน
เอาใจเย็น
โอ้โหเหี้ยเอ้ยไม่ทำไอ้ยาวไอ้สัตว์
โอ้ยโง่
โอ้โห
เล ย
เฮ้ย หมาส้มจะทำอะไรพี่ชายกู
เฮ้ยเทดเบลแม่งไม่ดีเลยว่ะเฮียสะท้อนยับเลย
แต่นอน
น้องเบนอ่ะเล่นหลายกว่า
เฮ้ยหลุดมาหลุดมาหลุด
โอ้โหเฮียสะท้อนยับเลยสัตว์ของจริง
นอนตาย
เฮ้ยวันนี้มันเล่นอยู่ป่าไผ่บนป่าไผ่ล่างวะ
บ้านหลุดนะ บ้านหลุดนะบ้านหลุดนะโอ้โห
เราหมอมาอยู่ป่าไผ่ล่าง
บ้านหลุดนะบ้านหลุดนะบ้านหลุดนะหลุดเยอะเลย
ใครตายใครตายไปเลย
เดี๋ยวจัดเองเดี๋ยวจัดให้ในบ้าน
ตายเกิดบ้านนะ
ไหนอยู่ไหนบ้างวะ
เคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้ว
โอเค
แดงวะไอ้อีแป้งลบแดงกูเงี้ย
เฮ้ยพี่พูดกับแป้งดีๆหน่อยพี่พูดกับแป้งดีๆหน่อย
เออกูจะให้พี่ยาไปทะลวง
เฮ้ยพูดกับคุณแป้งดีๆหน่อยวะ
มันไปโดนหรือว่ามัน
แป้งที่รักคุณนะ แป้งที่รักคุณนะ
ผมรักเขาแต่เขาไม่รักผมผมก็รักเขา
แอบได้โดดได้ยินมันก็โดนอีก
รักเขาข้างเดียว
ข้างไทยเขามากเลยนะ
ข้างไข่หรือข้างไข่
เขามีไข่ไหมล่ะจะได้ไปเลี้ยงให้หน่อย
เฮ้ยเราเฟลเปิดหรือเปิดไม้แล้วเหรอ
ยากิยากิ
ยากิ
นี่ไง
ไม่
ลาไป
มึงหลับพร้อมใครมึงเห็นนะ
กูเห็นเต็มจานลาฟาเอล
มึงหลับพร้อมเขานะ
เออผมรู้อยู่แล้วคุณผมไม่กล่าวหามั่วซั่วหรอก
เอออย่าได้เห็นเลยสั่งหลับพร้อมกันเลย
ลาเฟลตีหมอไอ้ลาเฟลตี
นอนไป30,000นะ
เฮ้ยลาเฟลเปิดไม้หน่อยลาเฟล
ก็เลยเปิดไมค์แล้วแหละ
เขาเปิดพี่เขาออกใหม่ดิพี่กาย
ตัวพูดคนเดียวว่า
เล่นมาจะครึ่งเล่นมาจะครึ่งพอแล้วไอ้เหี้ยลืมไม่ได้กดล็อกไอ้สัตว์
พูดตั้งนาน แล้วเมื่อกี้ใครยิงวะ
โอ้ยืนอยู่
เน่
ดี โอ้ยว่า
ยิงกันอยู่สามคนเลยสัตว์อันเนี้ยชัดเจนเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผมจริงเมื่อกี้
ไม่ใช่แค่แย่
มีกูมีมึงมีไอพีทไอสัตว์ยืนอยู่สามคนมึงยิงปุ๊บมึงล้มสู้กูยังยืนอยู่เลย
เออแล้วผมไม่ทัน
ตอนหลุดตอนหลุด
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
โอเค
อ่ะพี่ตูนอ่ะถามที่ช็อก10 เมตรต่อ อ่ะถามดิ
เหี้ยหนีไม่พ้น
เอารอบนี้มั่นใจจริง
อ่ะพี่ตูนยังไง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมา ไอ้เหี้ยแม่งยิงกันอยู่สามคนไอ้กายยิงไอ้เหี้ยพีทล้มกูเป็นคนยิงเจ็บมันละตัวสุดท้าย
เออผมกำลังล็อกจะล็อกให้เลยแล้วกำลังจะเดินออก
พีทหลุดพีทหลุดพีทหลุดสามตัวเอาแต่เข้าอีกตัว
เดี๋ยว
เฮ้ยมันตั้งค่ายคนแล้วว่า พี่ชาย พี่ชาย
ต่อแต่เรื่อง
ผม
น้ำหมายน้ำหมาย
ยากิยากิซ้ายซ้ายในบ้าน ตาย
เล่นฟ้า
เฮ้ยคุณแป้งคุณมาตีอะไรผมว่า แต่ว่าเราจะรักกันวะ
ตาย
ต่อแตก
หายหมด เอาสหาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย กลายเป็นคนโง่เลย
ไม่ว่าจะไปหลอกกัน
ของบอมใช่ไหมเนี่ยบอมบัฟมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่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  ใช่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 
เดินเข้าบ้านแป๊บ หาสุสานไม้สุสานต้นตีนเนี่ย
ต้องคุมหน้าบ้านและแม่งไม่ให้มันเข้า <laughs> ไม่งั้นบ้านดูกระจาย
เอ้ยแป้ง
ใครเล่นบล็อกไอ้หนูไอ้สัตว์
เที่ยในบ้านเต็มเลยว่ะ
บ้านเรา
อ้าวล่วง
น่าเข้าไปหาเสียงที่ผ่ายเลย
แป้งมัน
ยักกี้ยักกี้เอาสวยน้องชาย น้องชายตอนนี้พี่ขอเถอะน้องชาย
ไม่ให้อะไร เอ้ยยิงดีดิยิงดีดิยิงโอ้โห
มันวิ่งเข้าทะลุ ไม่รู้อ่ะผมไม่เห็น
เมื่อกี้ยิงมันยิงมันตายนะมันสะดุด
มันวิ่งทะลุกำแพงไปเลยอ่ะ
บึ้มไปดิไอ้สัตว์
บัฟสมานแผลป่ะ
มาแล้วยักกี้ยักกี้
ไอ้โอนไปยิงอยู่โลกไหนวะไอ้สัตว์
เออสวยบัง ยิงได้ไม่
ตายตายตาย แต่กูเห็นมึงร้องแล้วกูเลยปล่อยแล้ว
มาแล้วไอ้อะไรวะมันชื่ออะไรอ่ะ
คนละทีทีหลังที
แดงหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปทำแดงข้างหลังก่อนหมออยู่ข้างหลัง
น้องตอนนั้น
แล้วแม่
ไปลากมันที่ป่าไผ่ไหมที่ฝั่งขวาป่าไผ่ฝั่งขวา
ตายซะไอ้สัตว์
ไปละ
เออเดี๋ยวทีตีสัตว์
ผมเองพี่ผมเอง โอ้โหสะท้อนป่ะ
โอ้โหสะท้อนกันระนาวเลยเห็นอยู่นะ
ทำไมมึงโง่จังวะ
จีซัส
วันนี้น้องไม่เขินกล้องแล้ว
100 ซีซีอ่ะ
น้องท้อนแล้ว
ขออนุญาตยิงแบบทิกแท็กทกทักตึ๊บตึ๊บติ๊กติ๊กโอ้โหเฮียผมซุปเปอร์ฮีโร่ว่ะสัตว์ ก็ตายอยู่ดีอ่ะ
อ้าวล็อกพินไม่ได้ทั้งตัว ปล่อยให้คุณจัดการแล้ว
ก็นอนอยู่ โอ้โห
ไป ลวกไป
ส่งกันล่วง
มึงเสียเธอ พี่กระเทย
เดี๋ยวให้บอมเย็ดตูดเลย
คุณก็แรงเกิน
เฮ้ยน้ำหมายสัตว์น้ำหมาย
โดนแน่
เดี๋ยวเจอชูก้าที่ด้าบอม
ช็อตนี้กูโคตรหล่อเลยสัตว์
จ่าเลยเฮียพีทลบ
ขอโทษนะจ๊ะพี่เอ๋ พี่เอ๋ ชื่ออะไรไม่รู้แต่ขอโทษไว้ก่อน
เอ๊
มาส่งก็โดนไปอีก ข้าวลิงก็โดนไปอีกโดนไปอีกข้าวลิง แดกข้าวหมาไหม
โอ้โหเหี้ย
แดง
กูต่อย
แดกข้าวหมาไหมข้าวลิงแดกข้าวหมาเดี๋ยวกูแดกกินก็ได้ไม่เป็นไร
ต่อยธรรมดาแรงเลย
ไป โอ้ไม่ทัน
เหี้ยต่อยธรรมดาโคตรแรง ต่อยธรรมดา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาแต่ เกิดปุ๊บขอให้ได้วิ่ง
แต่เขาลิงโดนสะท้อนตายหาไปแล้ว
เดี๋ยวขอเยี่ยมบ้าน
หนูไม่สู้คน
แต่โบ้มันมาแล้วจัน
เฮ้ยพี่ขอหนู
หนีกันเด็ก
น้องแป้ง
ใช่
นี่ไงจิตใจ41,000ไป
มันกำลังจะเข้ามาบ้านแล้วนะ
ไอ้เชี่ยมันตั้งแค่คนที่ไหนวะ
มันเข้ามาในบ้านแล้วบ้านหลุด
ร้อยสี่ร้อยสี่ตรงนี้
ไม่มีใครตีเราเลยจันโบ้ยังไม่กลัวเราหมดเลย
เอาแต่หลุดเอาแต่หลุดลงแล้วลงแล้วลงแล้วเอาหัวดีซีร้อยดีซี เหลือตัวนึง
โบ้มาแล้วจันโบ้
เป็นไงสะท้อนเลย
จันโบ้มาแล้ว
ยักกี้ยักกี้ ตายไปซะไอ้
เดี๋ยวมันก็เกิดมาอีกเนี่ยมึงเชื่อกู
โอ้โหราฟาเอลเข้า
นี่ไงจันโบ้
อ๋อไอ้สัตว์เอ้ยที่หายพีท ไวยค้อนไงท้องทั้งคู่เลยแต่
แท็กทักทุกพี่จิ๊กแท็กทัก
เฮ้ยเฮียว่ะเฮีย เอายากูหายกันไปนะ
เออ โดนกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเหรอกูร้อนเลย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิงแม่งแบบทิ้งแท็กโทนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยโดนสะท้อนจะร้อนเลยวะสัตว์
เหี้ยกูร้อนเลย
กูโดนสะท้อนจนเอ๋อเนี่ย
โอ้ยจะร้อนอีกแล้ว
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูลากแม่งมาฆ่าในความอะไรเลยเฮีย
ดูรอบนี้เขาเอาคืนว่ะเมื่อกี้ผมตีเหี้ยเขาสะท้อนตายรอบที่เขาตีผมสะท้อนตาย
ใช่แพ้เหรอแพ้เหรอ
โอ้โหเละ
ไอ้เหี้ยมันนำแล้วเนี่ยมันนำ2,000อ่ะ
เออมันทำต้อง2,000
ไอ้ตั้งใจเล่นนะตั้งใจเล่นหน่อยเฮียไม่อยากแพ้ว่ะ
อ๋อคือเราต่อเขาหมื่นแต้มทุกวอลไง
ต้องต่อเยอะดิเหี้ยเมื่อวานเจอแต้มโง่ๆอย่างนั้นต้องต่อเลขหลักที่สองหลักแรกไม่ไหว
เฮ้ยอย่าไปแพ้นะมึงถ้าแพ้คืนนี้โอ้โห
จะแพ้กูแพ้นี้พอแล้วเฮียวันนี้อย่าแพ้
เออว่าแล้วอินเตอร์ว่าไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเย้
เย้
จำให้ได้
เฮ้ยบัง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 
ว่าอยู่อะไร
ล็อกดิล็อกดิ
อินเตอร์ดิจ้า
ก็อยู่
ผมต้องล็อกอินเตอร์มาตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ย
ไปพี่ไปพี่ไปข้างหน้ามาข้างหน้ามา
สวย
สวย
โอ้จอนนี่
บอมบอมบอม
ไหม
บอมรถแดงมันพี่จ่ายพี่จ่าย
มันก็ลบแดง
มาอยู่ไปช่วยอยู่พี่
เออสวย
ทำมันปล่อยมันเลยสงสารมันได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยแล้วใคร
ตาน้องหลุดตาน้องหลุดตาน้องหลุด
เฮ้ยยาสีฟันกูขออยากตียาสีฟัน
ขอหมอกันเฉย
โอ้ว่ะ
ขอไอ้เหี้ยตอนติดลบแล้วขอ ยังหัวเราะหัวเราะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาดึงเข้า
อุ้ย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 โอ้โหกูโง่กว่าแม่งอีกเนี่ยไอ้สัตว์โดนนี้สวนตาย
กูก็ยิงแบบติ๊กแท็กตุ๊กทักตุ๊ก
เฮ้ยพ่อปอมาพ่อปอมาพ่อปอมาเอาพ่อปอหน่อย
เฮ้ยแป้งไปแล้วแป้งไป
ไปแล้ว
แป้งตายแล้ว
แล้ว
พ่อปอมาไอ้เหี้ยจะเป็นหมื่นเลยโอ้โหใครใคร กูร้อน
หนูไม่สู้คนแล้วหนูสู้ใครอ่ะ
กูร้อนเลยไอ้เหี้ยแป้งจะเป็นหมื่นแล้ว
ร้อนเลยเอาไอ้เหี้ยสะท้อนเลย
เฮ้ยพี่แป้งตายแล้ว
สาม
เออกูร้อนเลย
บ้านเราหลุดนะบ้านเราหลุดนะบ้านเราหลุดยาวเลยนะ ขอกำลังเสริมด่วน
เฮ้ยแปลงมาแล้ว
อยู่ยังอยู่ไอ้เก็บอยู่ ไอ้เหี้ยตอนร้อนไอ้สัตว์
มึงพิษไม่เป็นเหรอ เฮ้ยมึงพิษอะไร
เฮ้ยผมขอ
ลุกขนาดนี้ ลุมอะไรขนาดนั้นน่ะโอ้โหสเกาวิ่งไปตีปั้นเย็ดเป็ด กูโดนลูกสามตัวที่เกิด
โดนนำ2,000 กว่าเนี่ย
กูร้อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
2,000 กว่าแพ้ไม่ได้นะ
โอ้โหเป้าหมาย กูก็ถามทีมกับมัน เป้าหมายวิ่งมาใส่เลยสัส
เฮ้ยลาเฟลแก้ผมเลยลาเฟลแก้ด่วนเลยแก้ด่วนเลยแก้ผ้า
มีตัวนึงบอกว่าพี่ตูนยิงไปยัง
มีกระบี่อยู่ขวามือกำลังไปตีหมอก็กาย หมอยิงไหนอ่ะมันไม่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ล็อกแล้ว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 
จะนำได้คำเดียว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยขอร้อง
เฮ้ยอีกนิดนึง
เฮ้ยพันเดียวแซงมาแล้วเนี่ย
จะทันแล้ว
ตื่นเต้นว่ะเป็นหมื่นแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยเกมแม่งตึงเกินไอ้
ส่งคลิปนี้ไปให้เหี้ยแปลงลงช่องมันได้ป่าวะ
เฮ้ยตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
ว่า FC น่าจะกินได้ขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
มาแล้วมาแล้วคะแนนพันเดียวพันเดียว
ร้อนเลย
แม่ง
เฮ้ยพันเดียวพันเดียว
ตั้งใจหน่อยเว้ยตั้งใจหน่อยเว้ยไอ้เหี้ย
หน่อย
พ่อปอพ่อปอพ่อปอวิ่งพ่อปอ
โอ้ยไปเห็นเดินลุมโซมกูก็เอาเลยเต็มที่เลยพวกมึง โอ้โหเหี้ยจะทำโมโชว์ไอ้สัตว์
เฮ้ย500 500
โอ้โห
ปั้นตีปั้นตีปั้นตีปั้น
เฮ้ยตีปั้นหน่อยตีปั้นหน่อย
500 500
เฮ้ย
ปั้นปั้นปั้นไอ้เหี้ยไปจับปั้นเลย
เอา
ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว
ปั้นปั้น
นี่ไงกูโอ้โหเตี้ยโอ้โหเอามาตาออกอย่างนี้กูว่าตายดิสัตว์เอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
การโบ้
นำมาแล้วนำสัน
นำแล้วนำแล้วนำแล้ว
เหี้ยเอ้ยสมเพศไหมเนี่ย
นำแล้วนำแล้ว
กูแล้วคำพูดนะสมเพศเหรอ
ไม่ถอนนี่ที่หมาย
เฮ้ยยังพวกไม่ตั้งใจเล่นเอาไว้คิดจะแพ้อยู่แล้วไอ้สัตว์
แม่ชนะชนะ40 แต้มไอ้สัตว์
อะไรวะเนี่ย กินกูแบบติ๊กแท็กตุ๊กตัก
เกมแม่งตึงจัดเลยวันนี้เหี้ย40 แต้ม
โอ้ยเหี้ยกูเป็นเคี้ย
ร้อนเลย
กูร้อนเลย
ต้อง